อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูจะมาสอนในหัวข้อ ประพจน์ที่สมมูลกัน สมมูลกัน สมมูลหมายถึงอะไร สมมูลตามบทนิยามเขาบอกว่า ประพจน์ที่สมมูลกัน ภาษาอังกฤษคือ equivalent statement นะคะ คือรูปแบบของประพจน์สองรูปแบบที่มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี กรณีต่อกรณีนะคะ กรณีต่อกรณีคำมันตกนะ ใช้สัญลักษณ์นี่คือสัญลักษณ์ของคำว่าสมมูลนะคะ ก็คือค่าความจริงบรรทัดต่อบรรทัดนะคะ เขาเรียกว่ากรณีต่อกรณีนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือขีดสามขีดอย่างนี้นะคะ สมมูล ประพจน์ P และ Q สมมูลกัน คุณครูก็เขียนแทนด้วย P สมมูลกับ Q นะคะจำไว้นะคะ ประพจน์ที่สมมูลกันคือมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีค่ะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอาจจะงงอ่ะมาเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่ะเราจะทำยังไง เขาบอกว่า เราจะตรวจเราจะรู้ได้ไงว่าประพจน์สองประพจน์สมมูลกันหรือไม่ มีวิธีการทำอยู่สองวิธีนะคะ มีวิธีการทำอยู่สองวิธีหนึ่งใช้ตารางค่าความจริง ใช้ตารางค่าความจริง การสร้างตารางค่าความจริงครูสอนแล้วนะคะอ่าแล้วเอกที่สองโดยใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน แต่ในคาบนี้คุณครูจะสอนโดยใช้ตารางค่าความจริงนะคะอ่าให้นักเรียน capture เอานะคะอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างอ่ะตัวอย่างนะคะอ้าวครูอยากจะรู้ว่าประพจน์ P ไป Q สมมูลกับ not P หรือ Q หรือไม่ ก็คือมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีหรือไม่นะคะ เรามาดู อันนี้มีกี่ประพจน์คะ มีสองประพจน์คืออะไร P Q อันนี้ก็กี่ประพจน์สองประพจน์ P Q สองกำลังสองได้เท่าไหร่สองกำลังสองเป็นสี่สองกำลังสองเป็นสี่ก็แปลว่ามี T สองตัว แล้วก็มี F สองตัว แบ่งสองแล้วก็แบ่งอะไร แบ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ทำมาแล้ว อ่า ต่อไปหาอะไร หานิเสธ นิเสธมีไหม มี นิเสธ P ก็คือตรงข้าม P ตรงข้าม P มีอะไรบ้าง จาก T ก็เป็น F จาก T ก็เป็น F จาก F ก็เป็น T จาก F ก็เป็น T อ้าว โอเค ครูได้แล้ว อันแรกครูหา P แล้ว Q P แล้ว Q ครูมีช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม อ่า ดูช่องไหนกับช่องไหน ช่องหนึ่งกับช่องสอง อ่า ช่องหนึ่งกับช่องสองนะคะ ดูนะคะ ช่องหนึ่งกับช่องสอง เราท่อง P Q ว่ายังไง ถ้า T แล้ว F เป็น F นอกนั้นเป็นจริง หนึ่งกับสอง ใช่ T F ไหม ไม่ใช่ ใช่ T F ไหม ใช่ T F เป็น F นอกนั้นเป็นจริง อันนี้ก็ได้ T ได้ T อ้าว เธอวงไว้เลย อ่า อันนี้คือของอันแรก นี่คือของอันแรกนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูของอันนี้ ดูของอันนี้นะคะ ก็คือ not P หรือ Q อ่ะ มาดูนะคะ not P หรือ Q ดูช่องไหนกับช่องไหน ช่องสองกับ ช่องสองกับช่องสาม ดูช่องสองกับช่องสามนะคะ ช่อง อ่า not P อยู่ช่องสาม not Q อยู่ช่องสอง อ่า เชื่อมด้วยอะไร เชื่อมด้วย หรือ เราท่องหรือมาว่ายังไง F หรือ F เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง ใช่ F กับ F ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็เลยได้อะไร ได้ T อืม นี่ได้อะไร สองกับสาม F กับ F ไหม F กับ F ก็เลยได้อะไร ได้ F สองกับสาม ใช่ F กับ F ไหม ไม่ใช่ ก็เลยได้ T อ่า ได้ T อ่า มาดู เช็คกรณีกรณี ครูมี นี่คือสิ่งที่ครูต้องการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็มาชี้ตรงนี้ บรรทัดเดียวกัน เหมือนกันไหม เหมือน เหมือนกันไหม เหมือน เหมือนกันไหมคะ เหมือน เหมือนกันไหม เหมือน เพราะฉะนั้นคุณครูก็สรุป เพราะฉะนั้น P ก็ต่อเมื่อ Q เป็นยังไงคะ สมมูลกับ not P หรือ Q โอเคนะคะ บรรทัดครูไม่พอ ครูก็เติมตรงนี้เนาะ อ่ะ เอามาดูข้อต่อไป บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ อืม มาดูข้อต่อไปนะคะ อ่ะ มีกี่ตัว พี คิว อันนี้ก็ พี คิว มีสองเหมือนกัน สองกำลังสองเป็นเท่าไหร่ สองกำลังสองเป็น สองกำลังสองเป็นสี่ แปลว่ามี T สองตัว มี F สองตัว มี อันนี้แบ่งสองเราไปก็แบ่งหนึ่ง แบ่งหนึ่ง แบ่งหนึ่ง นะคะ มี not ไหม มี มี not อะไรบ้าง not P ก็คือตรงข้ามของ P ได้อะไรคะ ได้ F อันนี้ก็ได้ F ได้ T T แล้วก็มี not อีกอะไร not อะไรอีก อ่า แล้วก็ not Q not Q ก็คือตรงข้ามของ Q ตรงข้ามของ Q นะคะ ข้ามของ Q อ่า ตรงข้ามของ T คือ F ตรงข้ามของ F คือ T F T อ่า หาก้อนนี้ก่อน เราได้ทุกตัวแล้วหาก้อนนี้ก่อนนะคะ หาก้อนนี้ก่อนได้อะไร ก็นิเศษ Q หรือ P นิเศษ Q หรือ P อ่าครูมีช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ ดูช่องไหนกับช่องไหน ดูช่อง สี่กับช่องหนึ่ง เชื่อมด้วยหรือนะคะ เชื่อมด้วยหรือ หรือท่องว่าไง F หรือ F เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง อ่า ช่องสี่กับหนึ่งนะคะ ช่องสี่กับช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ อ่า ได้อะไร ได้ T ได้ T อันนี้ได้อะไร ได้ F อันนี้ได้อะไร ได้ T อ่า ต่อไปหาอะไร หา อันนี้หาเสร็จแล้วนะ ต่อไปอะไร Q หรือ not P Q หรือ not P แปลว่าดูช่องไหนกับช่องไหน อ่า ดูช่อง Q คือช่องสอง not P คือช่องสาม เชื่อมด้วยอะไร ถ้าแล้ว สองกับสาม ถ้าแล้ว ท่องมาว่ายังไง ถ้า T แล้ว F เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง ถ้า T ไป F เป็น อ่า ดูนะคะ Q แล้ว not P อ่า ถ้า T ไป F เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง อ่า ใช่ T ไป F ไหม ไม่ใช่ ใช่ T ไป F ไหม ไม่ใช่ อ้าว เรามาดู คุณครูบอกว่ายังไง ประพจน์ที่สมมูลกันคือค่า มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี เราก็มาเช็ค นี่สิ่งที่โจทย์ถามว่าสองอันเนี้ยเหมือนกันไหม เช็คตั้งแต่บรรทัดแรก T อ่า บนก็ได้ บนก็ได้ล่างก็ได้ อันนี้อะไร เหมือนกันไหม ไม่เหมือน อันนี้เหมือนกันไหม เหมือน อันนี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือน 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 เหมือน นักเรียนขา ถ้ามีแค่บรรทัดเดียวเนี่ยไม่เหมือนกัน เราถือว่าประพจน์ทั้งสองนั้นไม่สมมูลกันนะคะ เราถือว่าประพจน์ทั้งสองไม่สมมูลกัน มา อันตั้งแต่บรรทัดแรกก็ไม่เหมือนแล้ว แล้วก็มีบรรทัดนี้อีกนะคะ อ่า ถ้ามีบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งที่อยู่กรณีเดียวกันเนี่ย ที่อยู่บรรทัดเดียวกันเนี่ยไม่เหมือนกัน เราถือว่าประพจน์ทั้งสองไม่สมมูลกัน สรุปค่ะ เพราะฉะนั้น not Q หรือ P ไม่สมมูล เขียนแบบนี้นะคะ ไม่สมมูลกับ Q แล้ว not P โอโอเคนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไป อ่ะ ขอให้นักเรียน capture ไว้ มองเห็นไหม โอเคนะคะ ให้นักเรียน capture นะ อ่ะ มาดูข้อสุดท้าย ข้อนี้ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีประพจน์กี่ตัว สามตัวก็คือมีอะไรบ้าง มี P มี Q มี R เวลาครูหา ครูจะหาก้อนนี้ก่อน ก้อนนี้คือก้อนนี้ ครูไม่สามารถทำต่อกันได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่พอ มัน มันคนละอัน ครูก็เลยแยก แยกตารางกันนะคะ มี P มี Q R มีสามตัว สองกำลังสามเท่ากับอะไร แปด แปดแปลว่าอะไร มี T สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม T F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  มี Q อ่ะ นี่แบ่งสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปก็แบ่งสอง แบ่งสอง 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 อ่า แบ่งสอง แล้วตรงนี้คืออะไร แบ่งหนึ่งก็คืออะไร T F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  นะคะ อ้าว มาดู หาอะไรก่อน หา เรา เราอยู่ก้อนนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เราหาหาก้อนนี้อยู่ หาอะไร หา P และ Q อ่า ครูมีช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม อืม ให้นี่เป็นช่องสี่ก็แล้วกัน อ่า มาดูนะคะ อืม P และ Q เราท่องมาว่ายังไง และ T และ T เป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จ T และ T เป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จ T และ T เป็นจริงนอกนั้นเป็นเท็จ อืม โอเคนะคะ โอเค ต่อไปหา อันนี้ก้อนนี้หาแล้ว ต่อไปเอามาเชื่อมด้วย อะไรคะ เอามาเชื่อมด้วย อ่า คุณลืมหา not r ที่จริงหาทีหลังก็ได้นะคะ หาก่อนก็ได้มีค่าเท่าเดิม r not r คือตรงข้ามของ r ก็มาดูช่องสามนะคะ หนูจะทำอะไรก่อนก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายต้องหาให้ครบให้หมดนะคะ อ่า มาดูนะคะ not r คือตรงข้ามของ r ก็ได้อะไร f T F T F T F T อ่าครูมีตัวนี้แล้ว มีตัวตัวนี้แล้ว เราเอาสองอันมาทำอะไรกัน มาเชื่อมกัน ก็ต้องเป็นอะไร P หรือ Q แล้ว not R P หรือ Q และ not R อ่ะ มาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ครูให้ช่องนี้เป็นช่องห้า ช่องห้า อ่า ช่องห้านะคะ แปลว่าดูช่องไหนกับช่องไหนอันนี้ P และ Q คือช่องสี่ R คือช่องห้า เชื่อมด้วยอะไร ถ้าแล้ว สี่ไปห้า ถ้าแล้ว สูตรว่ายังไง ถ้า T แล้ว F เป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง นิเสธคือค่าตรงข้ามนะ เอาใหม่ ถ้า T แล้ว F เป็นเท็จ อ่า T แล้ว F เป็นเท็จ T แล้ว F ไหม ไม่ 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 เอาเช็คอีกรอบ จากสี่ไปห้า ถ้า ถ้าแล้ว ถ้า T แล้ว F นะคะ อ่า มีกรณีเดียวคุณครูได้นี่ อ่า โอเค อันนี้หนู capture ไปก่อนนะคะ หนู capture ไปก่อน ทีนี้ เนื่องจากว่ามันเป็นสาม สามตัวมันไม่พอ ครูก็เลย อืม อันนี้มันยังอยู่ข้อเดียวกันอยู่นะคะนักเรียน แต่ว่าครูต้องแยกตารางหา เพราะมันหาครั้งเดียวไม่ได้เลย หาครั้งเดียวไม่ได้นะคะ อันนี้คือข้อเดียวกันนะ นี่คือโจทย์ นี่คือโจทย์ ครูมาแยกตารางหา อ่า มีสามตัวเหมือนกัน สองกำลังสามก็เท่ากับอะไร แปด สองกำลังสามเท่ากับแปด ก็แปลว่ามี T สี่ตัว F สี่ตัว แบ่งสี่แล้วก็แบ่งอะไร แบ่งสอง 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 แบ่งสองก็คือ T T F F T T F F นะคะ แบ่งสองแล้วก็แบ่งอะไร แบ่งหนึ่งก็เป็น T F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  โอเค หา not ก่อน มี not อะไร not P ก็คือตรงข้ามของ P อ่า ตรงข้ามของ P อ่า จาก T ก็เป็นอะไร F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  จาก F ก็กลายเป็นอะไร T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  แล้วมี not อีกไหม มี not อะไร not R เขาดูช่อง R ตรงข้ามของ R อ่า จาก T ก็เป็น F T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  อ่า จากรูป เราจะหาแบบนี้ก่อนเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะไม่มีตัว มันไม่มีว่ากลุ่มนี้ก็คืออะไร ดังนั้น ครูสอนแล้วต้องหาอะไรก่อน หาในวงเล็บ ในวงเล็บของเราคืออะไร Q แล้ว not R อ้าวเดี๋ยวลืมอีก ใส่ช่องก่อนช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ ช่องห้าครูควรดูช่องไหนคะ ครูควรดู Q คือช่องสองไป สองไป not R not R คือช่องห้า จากสองมาห้าด้วยท่าแล้วมา สองมาห้าด้วยท่าแล้วนะคะ เราท่องมาว่ายังไงท่าแล้ว ถ้า T แล้ว F เป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริง T แล้ว F ไหมไม่ใช่ จากสองมาห้าไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ถ้า T ไป F ใช่ไหมอ่า T ไป F ได้ F จากสองไปห้าเนาะ T ไป F ไหมไม่ใช่ T ไป F ไหมไม่ใช่ T ไป F ไหมไม่ใช่อ่ะอันนี้หาแล้ว ต่อไปเอามาทำอะไรมาเชื่อมกันหมดเลยก็คืออะไรบ้าง ก็ตัวอะไรบ้าง not P หรือ Q แล้ว not R อ่าให้ช่องนี้เป็นช่องหก ดูจากไหนไปไหน ดูจากช่อง not P not P คือช่องสี่ หรือ Q ไป not R กับช่องอะไร ช่องหก ช่องสี่กับช่องหกนะคะ ด้วยคำว่าหรือท่องเราท่องหรือว่ายังไง F หรือ F เป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงสี่กับหกนะคะ F หรือ F เป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริงเท็จ F หรือ F ไหมไม่ใช่ F หรือ F ไหม ไม่ใช่ F หรือ F ไหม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 ไม่ใช่นะคะอ่าจากนั้นพอทำเสร็จแล้ว เราก็มาเปรียบเทียบกัน อืม นี่นะคะอ่าเราก็มา อ่า อืม อ่ะ นี่คือจากโจทย์ของเรานะคะ นี่คือโจทย์ของเรา อันนี้คือก้อนแรก นี่คือก้อนที่สองเราก็มาเช็ค F R F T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  ปรากฏว่าเป็นยังไง เหมือนกันทุกอันไหม เหมือนกันทุกอัน เหมือนกันทุกอันแปลว่าอะไร ประพจน์มันสมมูลกันนะคะ เพราะฉะนั้น not P หรือ Q แล้ว not R เป็นยังไงคะ สมมูล โอ้ย อ่ะครูเอานี้ขึ้นก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เขียนใหม่ เอาตามโจทย์นะคะ โจทย์มันคืออันนี้ ต้องสรุปตามโจทย์ โจทย์เขาบอกว่า P และ Q แล้ว not R สมมูลกับ not P หรือ not P หรือ Q แล้ว not R อ่า อันนี้นะคะ อันนี้คือครูครูสรุปนะคะ อันนี้เฉพาะของข้อสามนะคะ อืม โอเค ครูก็ยกตัวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสร้างแบบตัวอย่างเหมือนกัน
ชื่ออะไรนะกับไบร์ทอะไบร์ทวินเหรอใช่ไหม
อ้าว อันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายทีหลังนะคะ ให้นักเรียนจดลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าคุณครูจะมาอธิบายทีหลัง ให้นักเรียนจดลงไปก่อนนะคะ
อ่ะเอาอย่างนี้นะคะนักเรียนก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามาทำข้อตกลงกันเนาะก็คือเอ่อเวลาที่ครูสอนเนี่ยให้ครูอธิบายเนื้อหาเสร็จก่อนนะคะแต่ว่า
เดี๋ยวครูจะมาอธิบายทีหลัง แล้วก็อันนี้นะคะ
ถ้าสมมตินักเรียนอ่านข้อสงสัยก็
อ่าใหม่เอาให้ capture ไว้ หน้านี้ให้จดลงไปเลยนะคะ ให้ capture ไว้
ให้ทุกคนตั้งใจเรียนเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมาสอนให้จดลงไปก่อน
ไปเลือกการอธิบายเด็ก
อ่า
และที่สำคัญครูขอย้ำนะคะให้นักเรียนไปท่องตารางค่าความจริงมานะคะ
มีทั้งหมด ให้จดมาให้หมดทั้ง สิบเจ็ด ข้อนะคะ โอเค เดี๋ยว คราวหน้าครูจะมาสอนอีกนะคะ
แล้วก็
อ่า วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
ใช้ได้นะเหมือนเป็นกลางแล้วเราก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ประพจน์เช่น